สวัสดีครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับ 20:30 น.ทางช่อง 28 นะครับคุณผู้ชมครับกระแสคืนนี้นะฮะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าน่าเสียใจนะครับของคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับที่ได้มีการอัดคลิปนะฮะร้องไห้แทบขาดใจนะครับเพราะว่าต้องเสียลูกซึ่งเพิ่งคลอดออกมาแค่วันเดียวสาเหตุเนี่ยนะฮะเนื่องจากเขาว่านะครับเธอว่าอย่างนั้นนะฮะว่าทางโรงพยาบาลเองเนี่ยนะครับ ไม่มีคุณหมอในการดูแลนะฮะในการทำคลอดจนทำให้นะฮะเด็กเนี่ยนะครับมีอาการสำลักน้ำคร่ำจนเสียชีวิตนะครับวันนี้นะครับเราจะพูดคุยนะครับกับคุณสุดารัตน์นารอดหรือคุณยุ้ยซึ่งเป็นคุณแม่นะครับกับอีกท่านหนึ่งนะคุณลิขิตสายสาลีหรือคุณแบงค์ซึ่งเป็นคุณพ่อนะครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับคุณแม่อายุเท่าไหร่ครับ
27ค่ะ
ทำอาชีพอะไรครับ
ก็ค้าขายอยู่ที่บ้าน
ค้าขายนะคุณพ่อนะครับอายุเท่าไหร่
ค่ะ
27ครับ
อาชีพครับ
อาชีพรับเหมาครับ
ทั้งสองคนนี้ยังไม่มีลูกกันเลย
ใช่ค่ะเพิ่งจะมีเป็นคนแรก
คนแรกแล้วก็เกิดเหตุสลดใจขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับเรื่องของคุณเนี่ยถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลเยอะมากๆแล้วก็เป็นเคสที่ดังมากๆนะฮะเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นคุณยุ้ยอยากคุณยุ้ยลองเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
ก็หนูเจ็บท้องวันที่20อะค่ะ
20คือ20เดือน
เดือนมิถุนาค่ะ
มิถุนาคือเดือนนี้นะฮะ
ใช่ค่ะหนูเจ็บช่วงประมาณเย็นๆแล้วค่ะประมาณ5 โมง6 โมงค่ะแต่ว่าไปถึงโรงพยาบาลทุ่มหนึ่ง
ครับ
พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเขาก็ ให้เอาหนูไปแบบไปเช็คร่างกาย
ขอโทษนะครับโรงพยาบาลที่คุณไปเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่คุณฝากครรภ์หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ฝากตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมฮะใช้สิทธิ์อะไรครับ
ใช่ค่ะ ใช้สิทธิ์บัตรทองค่ะ
บัตรทอง30 บาท
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะในการฝากครรภ์
ค่ะ
นะครับอยู่แถวไหนฮะโรงพยาบาล
อยู่แถวย่านมีนบุรีค่ะ
อ่ะโอเคยังไงต่อครับ
ก็พอไปถึงเขาก็เช็คร่างกายหนูอะไรหนูเรียบร้อยแล้วเสร็จก็เอาหนูขึ้นห้องที่จะเตรียมคลอดอะค่ะ
ตอนนั้นไปมีคุณหมอไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีคุณหมอเหรอฮะเวลาตอนนั้นทุ่มหนึ่งนะไปถึง 2 ทุ่ม
ไปถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
ทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะไม่มีคุณหมอแล้วหมอฉุกเฉินล่ะมีไหม
มีแต่หมอฉุกเฉินค่ะ
มีครับ หมอฉุกเฉินมีครับ
มีหมอฉุกเฉิน
ค่ะ
หมอฉุกเฉินมาดูไหม
ดูค่ะมาดูแต่ว่าไม่มีหมอใหญ่
แล้วหมอฉุกเฉินได้มีการตรวจช่องคลอดไหมครับขอโทษ
มีค่ะมีค่ะ
ปิดอยู่หรือยังไงฮะ
ปิดอยู่ค่ะ
ปิดอยู่ยังไม่เปิดนะฮะแต่คุณมีอาการปวดท้องแล้วล่ะ
ใช่ ใช่ค่ะปวดท้องแล้ว
มีขอโทษนะครับมีน้ำคร่ำออกมาหรือยัง
ไม่มีค่ะมีแต่เป็นมูกเลือดออกมา
เป็นมูกเลือดออกจากช่องคลอด
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นยังไงครับ
ก็หนูก็เจ็บแบบทรมานมากเลยค่ะคือแต่เขาก็บอกว่าแบบวันนี้ไม่เขาไม่ผ่า
เขานะใคร
ก็คือพยาบาลคือ
พยาบาลบอก
ใช่ค่ะว่า
ไม่ใช่หมอบอกนะ
ใช่ค่ะไม่ผ่าเพราะว่าหนูแข็งแรงเขาก็เลยไม่ผ่าแล้วทีเนี้ยพอแบบอันนี้เสร็จใช่ไหมเขาก็บอกว่าหนูจะต้องนอนแบบอย่างนั้นทั้งคืนเพราะว่าเขาไม่ฉีดยาเร่งให้ตอนกลางคืนค่ะ
ไม่ฉีดยาเร่งตอนกลางคืน
ใช่ค่ะ
ได้ถามไหมครับว่าเพราะอะไร
ปากมดลูกหนูยังไม่เปิด
คืออันนี้เป็นเรื่องที่อันนี้ผมไม่ทราบนะคุณผู้ชมอันนี้ยกเคสของผมเองนะ
ค่ะ
ตอนที่คุณเมย์ไปคลอดลูกตอนนั้นเนี่ยตีหนึ่งเธอปวดท้องแบบนี้เลยมีการปวดบีบคลายบีบอย่างนี้ถูกไหมฮะปวดมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เสร็จปุ๊บไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอเนี่ยนะฮะดูอาการนะครับมีการวัดว่า มดลูกเนี่ยเป็นยังไงดูอาการของเด็กยังไงนะครับเสร็จแล้วเนี่ยคุณหมอฉีดยานะครับเพื่อที่จะเร่งคลอดเลย 7 โมงเช้าได้คลอดเลยโดยการผ่าออกแต่ของคุณนี่เขาบอกว่าตอนคืนเขาไม่ฉีดยาเร่งให้
คือค่ะใช่ค่ะเขาไม่ฉีดยาเร่งให้
หลังจากนั้นยังไงต่อ
พอหนูก็เจ็บอย่างเงี้ยไปทั้งคืนเจ็บจนแบบว่าหนูก็บอกเขาว่าแบบหนูไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยขอผ่าได้ไหมเขาก็ยังยืนยันว่าแบบเขาไม่ผ่าไม่ได้เพราะว่า เขาอยากให้ออกเองเพราะว่าร่างกายหนูแข็งแรงแล้วก็วัดชีพจรวัดหัวใจของเด็กก็แข็งแรงดีอะค่ะ เจ็บไปเรื่อยๆจนถึงวันที่21
ข้ามวันไป
ใช่ค่ะ
ฮะยังไงครับ
พอวันที่21เขาก็มาฉีดยาเร่งคลอดให้หนูตอน8 โมง
8 โมงมาฉีดยาเร่งคลอดโอเคครับ
ใช่ค่ะ ก็หนูก็เจ็บเจ็บไปจนถึงบ่าย 2 โมงค่ะ
ครับ
เกือบบ่าย 2 โมงก็ได้คลอดน้องตอนบ่าย 2
ตอนที่คลอดเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยได้มีการตกลงกันไหมครับว่าเราจะคลอดแบบไหน
ก็ออกเองค่ะคือบอก
คือคลอดธรรมชาติแจ้งไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วใช่ค่ะแต่ว่าสามีทางหนูเขาก็เซ็นยินยอมไปแล้วว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าไม่ไหวก็ให้ผ่าได้
ถูกไหมครับ อ่ะยังไงครับ
ทางโรงพยาบาลเขาเรียกผมเข้าไปพบครับตั้งแต่ที่พาภรรยาไปส่งใช่ครับ
คือคืนวันที่20
ครับเขาให้ผมเข้าไปเซ็นยินยอมครับว่าถ้าคืนนี้มีการผ่าคลอดจริงๆขึ้นมา
ครับ
เขาก็จะทำการผ่าโดยให้ผมเซ็นยินยอมครับ แล้วก็ถ้ามีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมในทางโรงพยาบาลเขาจะแจ้งมาอีกทีครับ
คือหมายความว่า เซ็นถ้าเกิดว่ามีปัญหาเนี่ยก็จะให้ผ่าได้เลย
ครับ
ก็คือจะไม่มีการคลอดธรรมชาติ
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะถ้าปวดมากๆเนี่ยอาจจะเป็นต้องผ่า
ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณต้องจ่ายเอง
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
คุณก็เซ็น
ครับ
นะฮะมาทางคุณต่อตอนเช้ายังไงต่อครับพอเขามาฉีดยาเร่งคลอดแล้วก็ไปคลอด
ยังค่ะฉีดยาเลี้ยงคลอดก็ไปคลอดอีกทีนึงก็คือตอนบ่าย 2
ในช่วงนั้นปวดท้องไหม
แบบปวดมากเลยค่ะมันแบบปวดแบบปวดตลอดเวลาเลยอะค่ะ
ได้มีการบอกคุณหมอไหมครับว่าขอผ่าเถอะ
บอกตั้งแต่คืนแรกแล้วค่ะ
บอกหมอนะ
ใช่ค่ะ
มีหมอมาใช่ไหม
อ๋อไม่มีหมอค่ะบอกคือบอกพยาบาลค่ะเพราะว่าไม่มีหมอขึ้นมาถาม
อ้าว
บอกกับพยาบาลเพราะในนั้นมีแต่พยาบาล
เดี๋ยวนะฮะ ผมแปลกใจมากเลยตั้งแต่วันที่20ตอนทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ข้ามมาอีกวันหนึ่งคือวันที่21ถึงบ่ายสองเนี่ยคุณกำลังจะบอกผมบอกคุณผู้ชมว่าไม่มีหมอเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณเข้าใจผิดหรือเปล่าอาจจะเป็นหมอผู้หญิงที่เขาแต่งตัวเป็นพยาบาลแล้วคุณไม่คิดว่านั่นไม่เป็นหมอหรือเป็นพยาบาลหรือเปล่า
ไม่ค่ะเป็นพยาบาล
ทำไมถึงมั่นใจอย่างนั้น
ก็แบบเขาเป็นพยาบาลที่ว่าแบบเป็นเวรที่เข้าเวรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีพวกเด็กนักเรียนที่ว่ามาฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมอที่คุณฝากครรภ์เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เป็นผู้ชายค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีทางจำกับพยาศัพท์กับพยาบาลได้
ไม่มีค่ะค่ะ
น่าจะเป็นหมอเจ้าของไข้ที่มาดูด้วยซ้ำ
ใช่
มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มียืนยันนะฮะโอเค
ค่ะ
บ่ายสองคุณเข้าไปคลอดของวันที่ 21ในห้องคลอดรู้สึกตัวไหม
ใช่ค่ะ รู้สึกตัวทุกตลอดเวลาไม่มีค่ะ
ล็อกหลัง อ่ะยังไงต่อ
ก็พอคลอดออกมาสักแล้วพอคลอดเนี้ยน้องก็ออกมาแล้วน้องก็แบบร้องปกติเหมือนเด็กทั่วๆไป
ร้องปกติ
ใช่ค่ะ
ระดับคุณหมอได้บอกไหมครับว่าระดับในการร้องเขาจะมีเป็นระดับนะฮะว่าระดับ1 2 3คือให้เกรดอะ
ไม่ได้บอกค่ะแต่ก็ร้อง
ไม่ได้บอก โอเค
พอร้องปุ๊บเขาก็เอาน้อง
มีแต่ไปแจ้งตอนที่เขาชี้แจงทางญาติครับว่าน้องระดับไหนก็ให้ระดับ7เขาบอก
ระดับ7นั่นคือหมายความว่าดี
ดีมากครับเขาบอก
ดีมาก
ผ่านเกณฑ์ทุกอย่างความดัน การเต้นของหัวใจอะไรทุกอย่างเป๊ะหมดครับ
อ้าวทุกอย่างก็ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
ก็พอหนูคลอดเสร็จน้องก็ได้มาอยู่กับหนูแค่แป๊บเดียวแล้วก็เขาก็เอาน้องลงไปข้างล่างแล้วหนูก็ไม่รู้เรื่องค่ะแล้วเขาก็จะติดต่อสามีหนู
ยังไงครับ
เขา แจ้งมาว่าเด็ก มีปัญหาครับเขาก็เลยลงไปข้างล่างครับในห้องทารกเด็กแผนกฉุกเฉินครับ
สิ่งที่คุณเห็นอยู่เป็นยังไงฮะ
คือ รับไม่ได้เลยครับที่แบบว่ามีสายออกซิเจนแล้วก็สายอะไรก็ไม่รู้ครับเยอะแยะไปหมดครับ
เต็มตัวลูกเราเลย
ครับคือมันเป็นแค่เด็กครับทำไมถึงมีสายอะไรเยอะขนาดนี้
คุณหมอมาแจ้งว่ายังไง
คุณหมอ
อันนี้เป็นคุณหมอใช่ไหมฮะไม่ใช่พยาบาลนะ
ครับคุณหมอแจ้งครับ
คุณหมออะไรฮะอันนี้
คุณหมอ
เป็นคุณหมอเด็กหรือคุณหมอเจ้าของไข้
ไม่ใช่เจ้าของไข้ครับอันนี้
คุณหมอเด็ก
ครับคุณหมอเด็ก
แจ้งว่า
แจ้งว่าเด็กมีการสำลักน้ำคล้ำเข้าไปแล้วก็มี ขี้เถ้าครับติดอยู่ในปอดนะครับ
ทำให้มีอาการ
หายใจไม่ออกครับ
แล้วปอดละฮะ
ปอดทำงานไม่ได้ตามปกติครับ
มีอะไรออกในปอดอีกไหม
เขาบอกว่ามีเลือด
มีเลือดออกในปอด
ครับ
นะครับอันนี้ที่คุณหมอแจ้งมาเรามาทราบตอนไหน
แล้วหนูมาทราบอีกทีคือวันที่22เลยค่ะ
ครับ
คือเขาให้หนูลงมาดูว่าแบบลูกหนูเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าลูกหนูเป็นยังไงพอมาดูปุ๊บหนูเห็นสภาพแบบว่ามันไม่ใช่มันไม่เหมือนกับตอนที่เขาเกิดมาค่ะ
แต่ที่เขาแจ้งกับภรรยาผมเขาบอกว่า แค่ สำลักแค่นี้เดี๋ยวก็หายอะไรนะครับแต่ผมขึ้นไปหาภรรยาตอนที่เขาให้เยี่ยมได้ใช่ไหมครับเขาบอกว่าทำใจไว้ล่วงหน้าก่อนนะอย่างเงี้ยลอง50-50 แน่ๆอย่างเงี้ย
เพราะว่าหนูก็ไม่เชื่อเขาเพราะว่าพยาบาลมาบอกหนูว่าแค่สำลักน้ำคร่ำเดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ยหนูก็ไม่เชื่อเพราะหนูไม่เห็นตอนที่สภาพลูกหนูอยู่ยังไงข้างล่าง
อันนี้คือวันที่เท่าไหร่ฮะ
วันที่22
วันที่ 22แล้วนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะวันที่20มากลางคืนนะฮะ21 1วันคลอดบ่าย 2แล้วข้ามมาวันที่22
ถึงจะได้อยู่ถึงจะได้เห็นสภาพลูกอะค่ะ
คุณมาทราบว่าลูกคุณเสียตอนไหน
ตอนเที่ยงค่ะเพราะว่าวันที่22เขาก็ให้หนูลงมาดู
ตอนเที่ยงประมาณเที่ยง
ตอนเช้า
ว่า ใช่ค่ะลงมาดูว่าเด็กเป็นยังไงอะไรเงี้ยแบบมาดูน้องอะไรเงี้ยเหมือนว่าน้องไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยใช่หนูก็ลงมาดู
คุณหมอบอกให้ทำใจไหมครับตอนนั้น
ใช่ค่ะ
คุณหมอบอก
เขาบอก 90% นะคะ
คือความดันต่ำลงเลยครับอยู่ที่ 53
เดี๋ยวนะฮะ 90% หมายถึง
คือน้องจะเสีย 90%
ณวันนั้นคุณได้ยินแล้วคุณทำยังไง
หนูว่าเป็นลมแล้วทรุดเลยอะค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่น่าเชื่อว่าแบบเด็กจะเสียได้ในเมื่อร่างกายเขาแข็งแรงดีการตรวจสุขภาพตั้งแต่ต้นคือดีหมดอะค่ะ
ไป
ครับ
ตามหมอนัดทุกวันทุกไอ้นี่นะครับทุกเดือนครับ
เรามาทราบอีกทีคือลูกเราเนี่ย เสียชีวิตตอน
ตอนเที่ยงค่ะ
เที่ยงคุณหมอมาแจ้ง
ของวันที่ เปล่าค่ะหนูอยู่ข้างล่างอยู่แล้วค่ะ
ครับอยู่
เอาอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
ใช่ค่ะดูแบบดูน้องอยู่อะไรเงี้ยดูจนน้องแบบไปอะค่ะตอนเที่ยง
ด้วยกันเลยครับ
โอเค
คือ
นะครับ ผมขออนุญาตถามอย่างนี้ ช่วงที่คุณตั้งครรภ์อยู่ไปฝากครรภ์ไปอัลตราซาวด์บ้างไหม
อัลตราซาวด์ทุกเดือนค่ะ
เห็นเด็กไหม
เห็นค่ะ
คุณหมอบอกไหมว่าเด็กแข็งแรง
บอกค่ะว่าแข็งแรงดี
ไม่มีการบอกอาการถึงปอดหรือหัวใจอะไรยังไงไม่มีเลย
ไม่มี ใช่ค่ะ
บอกเด็กแข็งแรงมากเป็นเด็กผู้หญิง
ใช่ ค่ะ
เด็กผู้หญิงนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ้าวโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามาคุยกันต่อนะครับเพราะว่าเราจะมีแขกรับเชิญอีก2ท่านด้วยกันนะครับมีคุณเต้เตชะทับทองนะครับประธานมูลนิธิร่วมร้อยใจไทยนะครับซึ่งเข้ามาดูแลเรื่องนี้รวมถึงอีกท่านหนึ่งนะฮะทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์วันนี้ก็จะมานั่งกับเราด้วยนะครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดยไทรเรจิน่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินจือมิน เอาละกับสุรการโหนกระแสนะครับยังพูดคุยนะกับครอบครัวหนึ่งนะฮะต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับเพราะว่าเสียลูกไปนะฮะเนื่องจากการไปคลอดลูกและปรากฏว่าทางโรงพยาบาลเองเนี่ยนะครับเขาว่านะฮะอาจจะมีการ ให้คลอดล่าช้าจนทำให้เด็กเนี่ยนะฮะสำลักน้ำคร่ำเสียชีวิตนะครับวันนี้นะฮะเรามีแขกรับเชิญอีก2ท่านที่มาร่วมรายการกับเรานะครับท่านแรกนะฮะคุณเตชะทับทองนะครับท่านเป็นประธานมูลนิธิร่วมร้อยใจไทยนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะฮะทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์นะครับท่านเป็นประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับสวัสดีทั้งสองท่านสวัสดีครับทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้นี้น่าจะได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วทางคุณเต้เองเนี่ยนะฮะก็เข้าไปดูแลส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับช่วยเหลือแล้วก็ทนายสงกานต์ได้ฟังแล้วนะฮะเมื่อกี้
ได้ฟังแล้วครับน่าเห็นใจอย่างยิ่งครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับแต่ผมถามนิดนึงณวันนี้หลังจากที่เราเสียลูกไปแล้วนะครับได้มีย้อนกลับไปคุยกับทางโรงพยาบาลไหมฮะ
ก็อย่าทำสามีดูดีกว่า
ย้อนกลับไปคุยไหมครับ
ก็มีการขอสมุดฝากครรภ์ครับสมุดสีชมพู
เวชระเบียนทั้งหมด
ครับ
ถูกไหมฮะ ได้ไหม
ไม่ได้ครับเขาบอกเป็นความลับของโรงพยาบาลครับ
เป็นความลับของโรงพยาบาล
ครับ
แล้วยังไงอ่ะมันใช่เหรอ
แต่ก็บอกว่าถ้าจะให้ก็ให้ได้เฉพาะ ที่มาฝากครรภ์ครับไอเป็นกระดาษอะไรเอกสารแต่ต้อง
คือเอกสารที่ไปฝากครรภ์เป็นใบตรวจครรภ์น่ะ
ครับ
แรกๆอะไรอย่างเงี้ยที่ไปฝากเนี่ยนะฮะ
ครับให้ได้เฉพาะส่วนนั้นครับแต่สมุดฝากครรภ์ไม่ให้ครับ
แต่ เขาเรียกว่าเวชระเบียนไม่ใช่สมุดฝากครรภ์
ครับ
เป็นเวชระเบียนทั้งหมดในการตรวจคุณเต้เข้าไปดูตรงส่วนนี้
ก็ทางนี้เขาให้เข้าไปช่วยก็ทางปลายจาก Social Hunter มาได้เข้าไปช่วยก็เลยกลายเป็นว่า ต้องไปแจ้งความก่อนเนาะแล้วก็เพื่อไปขอตัวนั้นแม่แจ้งว่าตัวสมุดฝากคลอดเนี่ยก็คือตั้งแต่ออกมาจากโรงพยาบาลรอบสุดท้ายเนี่ยทางนู้นเขาไม่ได้คืนให้
ครับ
แล้วก็ขอก็ยังไม่ได้เพราะก็เลยเข้าไปวันก่อนเพื่อไปคุยเบื้องต้นว่าเราขอเอกสารตัวเนี้ยมาดูเพราะว่าเนื่องจากว่าทางพ่อแม่เนี่ยจะไปให้ผู้ใหญ่ดูว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรไงขึ้นบ้าง
อืม อืม อื
เบื้องต้นเป็นอย่างนี้ครับ
มอืมอืมอืมโอเคแล้วทางเขาแจ้งมาว่ากลับมาว่ายังไงไหมฮะเขายอมที่จะให้ไหมฮะเวชระเบียน
ก็ให้แต่เพียงแต่ว่าเขาติดขัดตรงที่ว่าผู้อำนวยการไม่อยู่ตั้งแต่วันที่เราไปขอแล้วผู้อำนวย
ใช่
ฮะ
การจะเข้าวันนี้วันจันทร์ก็เลยต้องรอท่านผู้อำนวยการเข้ามาเซ็น
ครับผมแต่ทีนี้ผมถามคุณแม่หน่อย ถามจริงๆเหรอมันไม่เป็นอะไรที่มันแปลกประหลาดบ้างเหรอ วันที่20ไปคลอดจนถึงวันที่22จนถึงวันนี้ยังไม่เจอหมอที่เราฝากครรภ์เลย
ใช่ค่ะ ไม่เคยเจอเลยค่ะ
ได้คุยกับทางผู้ใหญ่ทางโรงพยาบาลหรือ
ไม่ค่ะก็คือไม่ทางนั้นไม่มีโทรมาหาหนูเลยว่าหนูเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยค่ะ
ใครทำคลอดให้
อันนี้หนูต้องไปดูที่เวชระเบียนนะคะ
ไปดูเวชระเบียนอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ว่าใครเป็นผู้ทำคลอด
ใช่ค่ะ
และเท่าที่เราเห็นนะ
มีแต่พยาบาลค่ะ ที่ทำคลอดหนู
คือจริงๆต้องอธิบายอย่างนี้ว่าจริงๆพยาบาลก็มีสิทธิ์ที่จะทำคลอดให้ได้ถูกไหมฮะเพราะว่าเขาอาจจะแบบเป็นวิชาชีพของเขา
ใช่ค่ะ แต่ไม่มีคนควบคุมคือหมอใหญ่ที่ควบคุม
คืออย่างน้อยน่าจะมีหมอใหญ่ลงมาดูแลหน่อยครับ
หมออาจจะอยู่ข้างนอกหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ผมอยู่ข้างนอกครับ
เหรอ
ผมนั่งเฝ้าตลอดห้องคลอดหน้าห้องคลอดตลอด
ไม่มีหมอเลย
ไม่มีครับ
มี พยาบาลเดินออกไปหาหมอไหม
มีครับ เห็นเดินผ่านไปผ่านมาครับแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรครับ
นะ
ครับ
ยังไงฮะทนายสงกรานต์
คือเห็นแล้วเนี่ยหนึ่งประเด็นแรกก่อน
ครับ
ทางโรงพยาบาลน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะประวิงเวลาเมื่อทางผู้ร้องเนี่ยในฐานะเป็นผู้มีส่วนได้เสีย คุณต้องให้ อย่างเคสน้องนุกก็เหมือนกันตอนแรกก็ไม่ให้เขาต้องไปร้องห่มร้องไห้ สุดท้ายต้องให้ครับ
เวชระเบียนนี่ถูกไหมฮะ
ต้องให้ครับเพราะเรื่องส่วนตัว ต้องบอกว่าโรงพยาบาลนั้นจะให้ดีๆหรือให้ทั้งน้ำตา
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
เพราะผิดกฎหมายสิครับ
ฮะ
เคยมีแนวคำพิพากษาอยู่
อืม
ประเภทคุณไปประวิงเวลาเขาไว้เนี่ยเขาเสียหายเขาสามารถฟ้องร้องทางแพ่งได้นะครับ
อืม อืมอืม
ให้น้องจดชื่อนามสกุลเจ้าหน้าที่คนนั้นด้วย
อืม
และฟ้องโรงพยาบาล ในฐานะนายจ้างกับลูกจ้าง
อืม
จะได้เป็นคดีตัวอย่างอีก
อืม
เพราะว่าน้องเขาเนี่ยไม่ได้เอาประวัติของคนอื่น
ครับ
ครับ
เอาประวัติการรักษาของตัวเอง
ซึ่งเป็นสิทธิ์ของตัวเอง
ฮะ
สิทธิตามกฎหมายเลยครับฟ้องแพ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา 420 ละเมิด
ครับผมคือมีสิทธิ์ใช่ไหมฮะ
มีสิทธิ์และในคดีอาญาเหมือนกันต้องให้ตำรวจเข้าไปสืบสวนสอบสวนตรวจสอบว่าหมอเนี่ยกับพยาบาลเป็นการกระทำร่วมกันโดยประมาทหรือไม่
ครับผม ครับผม
ตามป.อาญามาตรา 291 ถ้าโปรดว่าตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานแล้วเนี่ยถ้าเป็นการประมาทร่วมโดนนะครับ
อืม โดนเหมือนกัน
โทษจำคุกไม่เกิน10 ปีและปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อ้าว
เพราะถือว่าเป็นการกระทำโดยประมาท
เดี๋ยวมาคุยกันต่อกับทางทนายสงกานต์กับคุณเต้นะฮะตอนนี้นะครับเราอยู่ในสายนะครับกับนายแพทย์อานนท์เรืองอุตมะมานันท์นะครับท่านเป็นสูตินรีแพทย์นะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
หนุ่ม กรรชัยว่าอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์อานนท์นี่เป็นหมอสูนะฮะ
เป็นสูตินรีแพทย์ครับคือหมอสูติครับ
ครับผมครับอาจารย์ครับในกรณีนี้เนี่ยนะฮะทางน้องเนี่ยเขามีมาร้องนะครับบอกว่าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับอยู่แถวมีนบุรี
ครับ ครับ
น่าจะมีการทำคลอดล่าช้าทำให้ลูกก็เสียชีวิตสำลักน้ำคร่ำทีนี้อาการสำลักน้ำคร่ำมันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
การถลกน้ำคร่ำนะครับก็คือหมายถึงว่าปกติแล้วเนี่ยทารกในครรภ์เนี่ยเขาอยู่ในน้ำอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเขาอยู่ท้องแม่เนี่ยเขามีแต่น้ำอย่างเดียวเลยนะไม่มีอากาศไม่นิดเดียว
ครับ
น้ำก็อยู่ในปอดในปากในจมูกในทุกส่วนของร่างกาย
ฮะ
อันนี้เมื่อถึงจุดที่ต้องคลอดเนี่ยเมื่อหัวเด็กโผล่ออกมาแล้ว อุ้งเชิงกรานของแม่เนี่ยก็จะบีบรัดบริเวณที่ทรวงอกของเด็ก
ครับ
น้ำก็จะออกมาโดนบีบให้ออกมา
ครับ
พอน้ำออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณหมอหรือพยาบาลก็จะดูดน้ำดูด อะไรในปากเด็กในคอเด็กออกให้หมดแล้วพอเด็กผ่านพ้นมาหมดทั้งตัวแล้วเนี่ยปอดก็จะขยายออกมา
ครับ
ทำให้อากาศเข้าไปแทนที่
ครับ
ในกรณีที่คลอดนั้นเร็วมากเช่นแบบเบ่งพรืดออกมาเลยทีเดียวโดยที่หมอไม่ทันได้ดูดน้ำหรือดูดอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้น้ำที่อยู่ในปากในคอเนี่ยมันย้อนกลับเข้าไป พอน้ำย้อนกลับไปในปอดแล้วเนี่ยทำให้การแลกเปลี่ยนก๊าซของเด็กเนี่ยไม่ดีก็คือเหมือนถุงลมเนี่ยมีน้ำฉาบอยู่แทนที่จะเป็นอากาศสัมผัสกับถุงลมโดยตรงก็กลายว่ามีน้ำเคลือบอยู่ก็ทำให้เด็กมีออกซิเจนเข้าสู่ตัวเองน้อยลงก็ทำให้เกิดการขาดออกซิเจนได้
ครับขอโทษนะอาจารย์อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องผมขออนุญาตแทรกนิดนึงนะฮะ
ตอนที่คลอดนะ ครับ ครับผม
ผมอยากทราบว่ากรณีนี้พอเด็กเสียชีวิตเนี่ยนะฮะทางโรงพยาบาลแจ้งบอกว่าปอดเนี่ยนะฮะอักเสบแล้วมีเลือดออกในช่องปอด
ครับ
ไอ้ตรงนี้เป็นไปได้ไหมครับเกิดจากกรณีที่คลอดล่าช้าทำให้เด็กขาดออกซิเจนทำพอคลอดมาปุ๊บเนี่ยปอดขยายทำให้ปอดฉีกได้
การที่เด็กมีเลือดออกในปอดเนี่ยมันเกิดได้หลายสาเหตุนะครับคืออาจจะเกิดจาก มีการขาดออกซิเจนเกิดขึ้นได้เกิดจากการที่ปอดไม่ขยายเต็มที่ก็เกิดขึ้นได้เกิดจากการมีปอดอักเสบติดเชื้อภายหลังก็เกิดขึ้นได้ก็แสดงว่าในกรณีนี้สมมติเราตัวอย่างเช่นว่าเรามีแผลอักเสบหรืออะไรอักเสบเนี่ยมันจะแดง
ครับ
แผลจะแดงแผลจะบวมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในกรณีที่ปอดอักเสบที่หลังเนี่ยก็มีการบวมมีการแดงเลือดซึมๆหรือเลือดออกในปอดได้
ครับ
ดังนั้นคือการที่มีพบเลือดออกในปอดเนี่ยอาจจะเกิดตามหลังหรือตอนที่คลอดนั้นปกติดีแล้วมีการอักเสบตามหลังก็ได้
สุดท้ายครับอาจารย์
นั่นคือครับผม
ขอโทษนะฮะสุดท้ายนะฮะขออนุญาตแทรกนี่ครับพอดีเวลาจะหมด
ครับ ครับ
สุดท้ายอาจารย์ครับ กรณีที่คนไข้ปวดท้องมากๆจนกระทั่งมีเลือดเป็นเหมือนกับเป็นเลือดนะฮะออกจากช่องคลอดนะครับปวดท้องมากเพื่อไปรอทำคลอดเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าปากมดลูกจะยังไม่เปิดจำเป็นไหมครับที่ต้องให้คนไข้เนี่ยรอถึง19ชั่วโมง
ครับ ครับ 19 ชั่วโมงคือว่าอย่างแรกต้องดูว่าคนไข้อยู่ในเขาเรียกว่า active phase หรือว่าเจ็บครรภ์คลอดจริงตั้งแต่กี่โมงคือการเจ็บครรภ์เนี่ยคือมีเจ็บเขาเรียกว่าเจ็บครรภ์เตือนเจ็บครรภ์จริงไม่รู้บีบตัวทีและนับช่วงที่เจ็บท้องจริงถึงตอนคลอดเนี่ยถือตั้งแต่ปากมดลูกเปิด3 เซนเป็นต้นไป
ครับ
3 เซนเป็นต้นไปถึงคลอดเนี่ยไม่ควรเกิน6 ถึง 8 ชั่วโมง ทีนี้เราไม่รู้ว่าตอนที่เขา record ไว้ในใบบันทึกของพยาบาลเนี่ยว่าปากมดลูกเปิด3 เซนตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อนหน้านั้นปากมดลูกเปิดเท่าไหร่
ครับ
ตอนช่วงที่ปากมดลูกเปิดแค่จุกเซนเล็กๆเนี่ยยังไม่นับถือเข้าสู่ภาวะการคลอด active phase
ครับผมนะฮะ
คือถ้าเกิดว่าปากมดลูกเปิด3 เซนไปแล้วเนี่ยถึงจะนับว่าอ๋อมันย่นนานเกินไป
ครับผม
นะก็คือต้องดูในบันทึกของพยาบาลด้วยร่วมด้วยครับผมถึงจะช่วยได้
ดูในเวชระเบียน นะครับโอ ได้ครับอาจารย์ครับผมขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับนายแพทย์อานนท์เรืองอุตมะมานันท์นะฮะท่านเป็นสูตินรีแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะท่านบอกมาแล้วว่าก็เป็นไปได้ถ้าเกิดณวันนั้นเนี่ยนะฮะคุณมีอาการปวดท้องมากปากมดลูกเปิดนิดหน่อยนะครับแต่อาจจะต้องทำคลอดภายใน8ชั่วโมงแต่นี่คุณกินไปถึง19ชั่วโมงอันนี้ต้องไปดูในเวชระเบียนอีกทีหนึ่งถูกไหมครับเอางี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยถึงราวของคดีความกันบ้างว่าวันนี้คือต้องบอกกันนะฮะธงเนี่ยยังไม่ได้จะฟ้องนะแต่แค่อยากจะรู้ว่าโรงพยาบาลเนี่ยจะเอายังไง
ครับ
ครับ
ทางทนายสงกานต์คิดยังไงคุณเต้คิดยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ
สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนเปปไทด์10,000 มิลลิกรัมตราโดนัท เอา ครับกับรายการโหนกระแสนะครับเดี๋ยวมาถามทางทนายสงกานต์นิดนึงเรื่องนี้จะเยียวยากันยังไงได้ยังไงบ้าง
ครับ คือหนึ่งถ้าจะไปรอเรื่องของเงินเยียวยาของกระทรวงสาธารณสุขไอ้เงินสปสช.ตามมาตรา41เนี่ยคือตรงนี้รัฐดูแลเราอยู่แล้ว
อืม
ก็คือเป็นผู้เสียหายจากทางการแพทย์ แต่เขาอยากจะเห็นความรับผิดชอบหรือเรียกง่ายคือสปิริตของทางโรงพยาบาล
อืม
แล้วทำไมทางโรงพยาบาลถึงไม่ให้เวชระเบียนผิดกฎหมายนะครับ
ต้องให้ใช่ไหมฮะ
ต้องให้ครับ
เขามีสิทธิ์ที่จะดึงไว้ได้ไหม
คือเนี่ยเขาประวิงเวลาไง
เขาไปดึงเพื่ออะไร
หนึ่งจะดูก่อนให้มีอะไรหลุดรอดมาหรือเปล่า
เอาถ้าหลุดรอดล่ะ
เราสงสัยอ่ะ
ถ้าหลุดรอดอ่ะ
ก็ถูกฟ้องอยู่แล้วถึงแม้ว่าคุณไม่ให้คุณก็ถูกฟ้องเพราะว่าหนึ่งเคยมีแนวคำพิพากษาอยู่คุณไปประวิงเวลาเนี่ย
อ่า ฮะ อืม
เนิ่นนานทำให้เขาเสียหาย
ครับ
ยังไงก็ตามเนี่ยนี่แนะนำตรงไปตรงมา
อืม
ก็แจ้งความร้องต่อพนักงานสอบสวนไว้ก่อน
แจ้งได้นะฮะ
ถ้า แจ้งได้นะครับเรื่องของการกระทำโดยประมาทหรือไม่
เคส อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องน่าสนใจครับเพราะว่าเคสที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้จะติดขัดตรงนี้
นี่แหละ
ถ้าทนายแนะนำอย่างเงี้ยผมว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยควรรู้ว่า
รู้สิทธิและหน้าที่
อันนี้คือสิทธิ์
อื
จดชื่อนามสกุลหรือแอบถ่ายคลิปไว้ก็ได้ไม่ต้องไปกลัวว่าเจ้าหน้าที่คนนี้นามสกุลนี้ลูกจ้างโรงพยาบาลนี่เวลาฟ้องเนี่ยฟ้องได้ถูกตัวลูกจ้างนายจ้างต้องรับผิดในทางที่จ้าง
ม ครับ ครับ เงินที่เขาน่าจะได้ในการช่วยเหลือเบื้องต้น
คือไม่เกิน100,000 บาทในที่ทางกระทรวงจะพิจารณา
แล้วแต่คณะกรรมการจะพิจารณา
เขาว่าไม่เกินนะครับไม่เกิน 100,000 อาจจะให้10,000
ครับ
หรือ 5,000 ก็ได้
อุ้ยทำไมล่ะ
ก็เขาเขียนบอกไม่เกิน 100,000 เป็นเคสนะครับ
อยู่ที่เขาจะพิจารณาครับ
อ่า
ดังนั้นประชาชนทั่วประเทศที่ดูรายการโหนกระแสอยู่นะครับถ้าโรงพยาบาลนั้นปฏิเสธให้เวชระเบียนของท่านท่านใช้สิทธิทางศาลเลยมันจะได้เป็นคดีตัวอย่างของสังคมไทยเราไม่ใช่ประวิงเวลาเขาให้เขาเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย
อืมนะฮะ
โรงพยาบาลที่แถวไหนครับเนี่ย
อยู่ย่านมีนบุรี
ย่านมีนบุรีเราจะไม่บอกโรงพยาบาลใดแต่รู้ไม่ยากเข้าไปใน
มีนบุรี
Google
ไม่ต้องไปบอกใครอย่างนั้นหรอก
ครับ
นะฮะ กรณีแบบนี้ถ้าโรงพยาบาล
ครับ
ล่าช้าจริงในการทำคลอด
ก็หนึ่งถ้าเป็นเรื่องของประมาทคือเราอยากให้คดีอาญานำร่อง
อืม
หนึ่งดูเลยว่าในวันที่ทำคลอดนั้นน่ะมีหมออยู่หรือไม่ถ้าไม่มีหมอจบเหเลยคุณประมาท
อ่า อืม
แล้วจะมีหมอสูไว้ทำไมอ่ะ
อืม
ถูกไหมครับ
ฮะ
หรือถ้าเกิดมีพยาบาลไม่มีหมอต
ครั้บ
องดูว่าใครบ้างตอนนี้เชื่อเลยว่าเขาต้องดูในเวชระเบียน
อ่า
ว่ามีหมอกี่พยาบาลกี่คนบางคนอาจจะเอาลิควิดลบก็ได้
ครับผม นั่นไงอุ้ย
เราสงสัย
มีสิทธิ์เหรอ
สงสัย
ไงครับ
ครับ
สงสัยเฉยๆ
ผมสงสัยเฉยๆแต่เพียงว่าเสียงดังนิดนึง
โอเค <laughs> โอเคงั้นผมถามทางคุณเต้นิดนึง
ครับ
ครับ
คุณเต้เรื่องนี้เท่าที่คุณดูแล้วไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับบัตร30 บาท
ไม่น่าเกี่ยวครับเพียงแต่ว่าบัตร30
อ่า
บาทก็ทั่วไปก็หลายคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เพียงแต่ว่าน้องเนี่ยเข้าไปในเรื่องของ ใช้สิทธิ์บัตร30 บาทซึ่งเขาเองเนี่ยเขารู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเขาเคลมด้วยประกัน
อืม
ชีวิตหรือว่าอะไรอย่างอื่นเนี่ย
เป็นเงินของเขาเอง
ใช่มันน่าจะได้รับการดูแลดีกว่านี้ไหม
คือบอกขอผ่าคืออาจจะผ่าให้เลย
อันนี้แค่ข้อคิดเอง ใช่
อาจจะไม่นขอผ่าหน่อยได้ไหมคะอ๋อต้องมานั่งรอผมอยากจะรู้เมื่อกี้ไม่ได้ถามอาจารย์ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าคนไข้ร้องขอให้คุณหมอผ่าตัดให้เพราะทนไม่ไหว มีสิทธิ์ผ่าไหมอันเนี้ย มีใครทราบไหม
คือจากประสบการณ์ ไม่ใช่ตัวเองนะครับ <laughs> มีแฟน ก็มีสิทธิ์ก็คือหนึ่งรู้แล้วถ้าเกิดมันอาการมันแย่ขอให้หมอผ่าคลอดได้ ต้องขอบคุณอาจารย์หมอนะครับท่านเป็นพยานสำคัญเลยเรื่องนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหมอสูตินารี
นี่ ครับ
และที่สำคัญก็คืออยากจะฝากไว้ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลให้เอาใจเขามาใส่ใจเราอย่าเอาเฉพาะเรื่องของเอาฝ่ายเดียว
โอเคนะครับเวลาหมดจริงๆนะครับสุดท้ายนะฮะคุณแม่วันนี้ ถ้าน้องมองอยู่บนฟ้าอยากจะบอกอะไรกับน้องเชิญครับ
อยากจะบอกว่าตอนนี้แม่ทำเต็มที่แล้วที่จะช่วยหนู เพราะว่าหนูเสียไปแล้วแม่ก็ไม่สามารถที่จะทำให้หนูกลับคืนมาได้ แม่ทำเต็มที่แล้วจริงๆ
ฮะคุณพ่อแล้วครับมีอะไรจะพูดไหมฮะ
ก็ ยังไงก็มันเกิดเป็นลูกพ่อเองนะครับ
มาเกิดเป็นลูกพ่ออีกนะครับเอาละครับเป็นกำลังใจให้คุณเต้จะดูแลเคสนี้ต่อไป
ก็ช่วยเต็มที่ครับประสานงานจนกว่าจะจบเรื่องเพราะว่าเขาไม่ต้องการเรียกร้องอะไรต้องการแค่ความรับผิดชอบของแพทย์แล้วก็โรงพยาบาลว่าจะมีอย่างไรช่วยแสดงออกมาให้เขาหน่อย
โอเคเอาง่ายๆนะฮะธงวันนี้ของน้องนะครับก็คือว่าอยากให้ทางโรงพยาบาลออกมาแสดงตัวตนความรับผิดชอบนิดนึง
ครับ
ว่าจะเอายังไงนะฮะไม่ใช่นิ่งเฉยแบบนี้ไม่ส่งใครมาเจรจากับเขาแบบนี้เขาใจเสียเพราะรู้สึกว่าอ้าวเขาสูญเสียลูกไปแล้วและณวันนี้เนี่ยสิ่งที่เขากำลังสงสัยอยู่มันคืออะไรกันแน่แค่กลับมาตอบเขาบางทีอาจจะไม่ต้องถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลกันก็ได้ถูกไหมฮะก็แค่มาแสดงความรับผิดชอบเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณครับเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจจริงๆนะครับอันนี้ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างครับคุณผู้ชมครับหลายๆท่านที่ชมรายการก็น่าจะอาจจะทราบในวันนี้นะครับว่าการที่ไปขอเวชระเบียนมีสิทธิ์
ต้องให้ครับ
ที่จะขอได้
ถูก
ต้องให้เป็นสิทธิ์ของเราเลย
ครับ สิทธิของเราตามกฎหมายเลยครับ
โอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณนะฮะไตรเรจีน่านะครับหลินจือมินกรุงเทพประกันชีวิตนะครับรวมถึงนะฮะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตราโดนัทด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ